เพื่อนๆคะวันนี้ลิศอยู่ที่หน้าโรงเรียนวัดจันทร์สโมสรนะคะ ลิศจะไปทางปากทางเข้าหน้าวัดจันทร์เนี่ยจะมีร้านกุยช่ายร้านหนึ่งเป็นร้านป้าต้อยนะคะ แต่ว่าลูกสาวแกขายป้าต้อยแกจะขายโจ๊กอยู่กับต้มเลือดหมูอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันใกล้ๆกันนะคะ เป็นร้านขนมจีบกุยช่ายค่ะ น้องคะสวัสดีนะคะ เป็นขนมจีบ แล้วก็มีกุยช่ายทอดนะคะ เป็นลูกสาวป้าต้อยค่ะร้านเนี้ย คือคุณแม่เนี่ยขายโจ๊กกับต้มเลือดหมูเนี่ยมาห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายนานมากและอร่อยด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นขนมกุยช่าย ขายยังไงอะคะกุยช่าย
เราขายสิบเอ็ดชิ้นยี่สิบค่ะ
อ๋อ กุยช่ายนี่ต้องลองน้ำจิ้มนะ เป็นสูตรของของป้าต้อยเลยใช่ไหมคะ
สูตรป้าต้อยค่ะ
เอามาทำเพื่อนๆไม่ใช่ตลาดพงตลาดพลูนะคะ เป็นสูตรป้าต้อยเองเลย
ไม่ใช่ค่ะสูตรป้าต้อยค่ะ
แล้วขนมจีบขายยังไงอะคะ
ค่ะกล่องละสามสิบค่ะ
กล่องละสามสิบ
มีเก้าลูกค่ะ
เดี๋ยวลินให้ดูนะคะไอ้ตัวนี้ก็คือ <laughs> จะดูที่ยังไม่เสร็จ <laughs> ลินเข้าทางนี้ดีกว่านะเผื่อคุณนี่อ่า อยู่ใกล้เตานะเพื่อนๆต้องระวัง กล่องละสามสิบมีกี่ลูกอะคะน้อง
เก้าลูกค่ะ
เก้าลูกนะ นี่น่ากินอะ ชอบกินขนมจีบชอบกินซาลาเปา ลิศนะ <laughs> ชอบกินอะไรก็ถ่ายแบบนั้น
เจ้าเดียวกันค่ะพี่
น้องขายก่อนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตัดต่อเอา อันนี้ก็คือตัวไส้ขนมจีบนะคะนี่ดูสี โหน่ากิน เห็นไส้ก็น่ากินแล้ว ก็ขนมจีบก็ตกลูกละสามบาทนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือซอยสามเสนยี่สิบห้าค่ะเพื่อนๆปากซอยเลยนะคะตรงตรงทางเข้าวัดจันทร์สโมสรค่ะฝั่งตรงข้ามเป็น เป็นตลาดบางกระบือค่ะ ตลาดบางกระบือก็ของกินเยอะนะคะเพื่อนๆแวะมาเที่ยวกันได้มาเดินเล่นกันได้นะคะส่วนมากจะเป็นช่วงเช้าใช่ไหมคะเช้าถึงประมาณไม่เกินเที่ยงนะ ตลาดบางกระบือข้างในนั้นก็มีของกินหลายเจ้านะคะได้เคยมารีวิวไปแล้ว ตัวกุยช่ายนี่ทำส่งด้วยไหมอะ
ค่ะค่ะ
ทำส่งนะคะ ตัวกุยช่ายกับขนมจีบนี่ทำส่งนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
พี่รบกวนเบอร์โทรนิดนึงค่ะเผื่อใครอยากทาน
ศูนย์หกห้าหกเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสามสองค่ะ
ค่ะ รับออกงานนอกสถานที่แล้วก็
รับออกงานนอกสถานที่ค่ะ
ทำส่งตามออเดอร์ด้วย
ส่งตามออเดอร์ด้วยค่ะ
มารับง่ายๆนะคะเพื่อนๆอยู่ตรงปากทางเข้าเลย ขายตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เอ่อตั้งแต่เช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเพราะเราจะขายอยู่ตรงหน้าซอย
อ๋อน้องจะขายอยู่ตรงนี้นะคะ
คือขนมจีบเก็บ จะมาต่อข้าวเหนียวหมูปิ้งอะค่ะ
มีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยขายถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ ตรงนี้อยากทานอะไรโทรมาได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งโจ๊กทั้งข้าวต้ม
ใช่ค่ะ
กุยช่ายขนมจีบข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ รับออกงานหมดเลย ซื้อแบบเป็นดิบๆไปได้ไหมคะ ขายส่งไหม
เอ่อถ้ากุยช่ายอะได้ค่ะแต่ถ้าขนมจีบนี่คือเราจะปั้นสด
กุยช่าย ปั้นสด ขนมจีบปั้นสดนะคะ แล้วก็นึ่งเลย แต่ถ้ากุยช่ายอ่ะขายแบบดิบได้นะคะ เพื่อนๆเอาไปทอดเอง ก็ในนี้ก็เป็นของกินส่วนมากเป็นเจ้าเก่าแก่ไหมคะตรงนี้
ใช่ค่ะเจ้าคนนี้เจ้าเก่าแก่
ก็ยังมีนะคะเป็นร้านอ่าอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็มี มีข้างในจะเป็นกาแฟหรือไงไม่แน่ใจนะคะ มีขนมโตเกียวนะคะเพื่อนๆ ไก่ทอดด้วย ไก่ทอดนี่ก็น่าสนใจน่าทานมากนะคะ ไก่ทอดอ่ะ
ใช่ค่ะกรอบนอก
ไก่ทอดดูแบบว่าน่ากินแล้วก็กรอบด้วย เดี๋ยวไว้รีบมารีวิวค่ะ วันนี้สายไปแล้ว
ไก่ทอดพอสายก็เก็บแล้วค่ะ ขายแค่ช่วงเช้า
โอ้ ที่เห็นวันธรรมดาเขาจะอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ร้อนดีจังนะคนทำงานอยู่กับเตานี่สุดยอดเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ ต้องรักด้วย
ต้องรักด้วยนะคะ ต้องมีใจรัก งานค้าขายมันเป็นงาน มันเป็นงานที่เหนื่อยนะคะ เป็นงานละเอียด ละเอียดตั้งแต่ตอนทำแล้วนะ เตรียมคงเตรียมของ
ใช่
ทอดกรอบนะ น้ำจิ้มตัวเดียวกันไหมอะกะ
ตัวเดียวกันค่ะ
ตัวเดียวกันใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวไปลองชิมนะคะกุยช่าย ถ้าจะร้อนนะเพิ่งขึ้นจากเตา กรอบ
ได้อยู่ไหม
กรอบนอกนุ่มในอะค่ะ ข้างในนุ่มนะเนี่ย อร่อยค่ะน้อง อืม เพื่อนๆ ไม่ธรรมดานะคะสูตรเนี้ย ข้างในนุ่มมากเลยค่ะน้อง ข้างในเป็นแป้งนุ่มๆนะคะ แล้วก็อร่อยมาก ข้างนอกกรอบ อืม อร่อย เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาค่ะเพื่อนๆ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ ขนมจีบก็อร่อยนะคะ แต่กุยช่ายนี่เด็ดมากเลย กุยช่ายนี่เกินความคาดหมายเลยค่ะ เด็ด
เกินความคาดหมายก็คือกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ อืม อร่อยเพื่อนๆ เอาละค่ะ ลิศฝากร้านขนมจีบกุยช่ายของป้าต้อยวัดจันทร์ไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือลูกสาวป้าต้อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขนมจีบ เอ่อ ตัวกุยช่ายเนี่ยสุดยอดเพื่อนๆ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เต็มปากอยู่เลยเลยนะ